เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้คือผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมนั้นแก้เจ้าไฟล์หรือว่าแฟ้ม OBB กับ Data มันหายเนาะซึ่งก็เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดจากที่ผมแบบว่าเพิ่งรีเครื่องเนาะแล้วก็บวกกับผมเองเนี่ยจะไปลงพวกเจ้า map ในเกม Minecraft หรือว่าจะลงไฟล์อะไรของผมบาบาบาเนาะก็นั่นแหละครับคือผมกลับมาลงเนี่ยมันลงไม่ได้เนาะซึ่งมันจะขึ้นให้อนุญาตอะไรนี่แหละแล้วผมกดไปมันก็ไม่มีแฟ้มอะไรเลยซึ่งก็ผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะเป็นเนาะเดี๋ยวผมจะพาดูวิธีของการแก้กันเลย ซึ่งก่อนจะไปดูวิธีของการแก้กันนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนเนาะซึ่งโดยปกติแล้วเจ้าแฟ้ม Data หรือว่า OBB เนี่ยของคุณผู้ชมอ่ะปกติบางคนเนี่ยมันอาจจะไม่มีแบบนี้เนาะเวลากดไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่มีแบบแบบนี้เลยเนาะก็เอ่อก็นั่นแหละครับคือมันแบบกดอนุญาตแล้วก็ไม่มีเนาะซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนแก้โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีของการแก้กันเลยในส่วนขั้นตอนนี้ผมต้องปรับเป็นหน้าจอแนวตั้งเนาะถ้าไม่ปรับนั้นก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมันจะเอ่อมันจะทำไม่ได้เนาะก็ขั้นตอนแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมเอ่อเข้าการตั้งค่านะการตั้งค่าเอ่ออยู่ไหนนะเอาได้ไงการตั้งค่าโอเคก็กดไปเลยเนาะการตั้งค่าอ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้เนาะอ่ามือถือบางรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ให้เราแบบว่าหาที่ค้นหาเนาะซึ่งที่ค้นหาของผมก็อยู่บนนี้อ่าถ้าเจอแล้วก็กดไปเลยเสร็จแล้วเนี่ยให้เราพิมพ์คำว่าแอปเนาะแอปนี่ให้เราพิมพ์แบบนี้ซึ่งมันจะขึ้นอ่าแบบนี้เยอะๆเนาะก็ไม่ต้องสนใจให้เราหาคำว่าแอปเริ่มต้นเนาะบางเครื่องก็อาจจะขึ้นว่าแอปค่าเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่เนาะซึ่งให้เรากดคำว่าแอปเริ่มต้นจะเป็นอันแรกเลยของผมเนาะของผมโอเคเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดอ่าตรงที่รายการแอปหรือว่าจะเป็นแอปเริ่มต้นอะไรก็ได้เนาะมันจะมีให้เลือกสอง choice ผมจะกดเป็นรายการแอปละกันซึ่งบางมือถือก็ไม่เหมือนกันเนาะก็ให้หาดูดีๆโอเคก็กดไปเลยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอ่าแบบนี้เนาะก็ให้เราอ่ากดค้นหาเหมือนเดิมโอเคเสร็จแล้วก็พิมพ์ตามผมไปเนาะเราจะค้นหาคำว่าไฟล์ F I L E S นี่ซึ่งเจ้าหน้าโปรแกรมไฟล์เนี่ยมันจะขึ้นเป็นอันแรกแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมให้ดูนี่แบบนี้เลยซึ่งก็ให้เรากดไปหนึ่งทีเนาะกดหนึ่งทีอันแรกกดไปเลยอ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดตรงไข่ปลาสามจุดบนนี้เนาะคุณผู้ชมเห็นไหมบนนี้อ่ากดไปเลยตรงนี้อ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เนาะก็ให้เรากดถอนการติดตั้งอัปเดตไปเลยก็เสร็จแล้วก็อ่าจะกดตกลงเนาะกดตกลงโอเคแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็ให้คุณผู้ชมไปลองเข้ากันดูเนาะซึ่งถ้าเข้าได้แล้วมีไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย